ไหนแล้วเลยวันนี้นะครับ อยากทราบไหมมันคืออะไร
ยา
อยากทราบไหมครับ
ยา
อยากทราบไหมครับ
ยา
มันเป็นคำที่สั้นๆง่ายๆมากๆเลย ที่หลายๆคนนะฟังแล้วนะที่เคยเห็นแล้ว อาจจะไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกับมัน แต่ณจุดหนึ่งของเวลาผมเกิดมีอารมณ์ร่วมกับคำนี้มากๆมีใครอยากอารมณ์มีอารมณ์ร่วมกับคำว่า เนี่ย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ คนเราเรียนรู้อะไรมาเยอะแยะมากมายแล้ว แต่สิ่งที่เราเรียนรู้มาเยอะแยะมากมายแทนที่มันจะก่อประโยชน์ให้กับเรากลับมันกลับสร้างปัญหา มันสร้างปัญหาไงรู้ไหม เราเรียนรู้มาเยอะแยะมากมายมันสร้างปัญหาให้เราเพราะว่าเรากลายเป็นบุคคลประเภทรู้แล้ว เวลาใครเล่าเรื่องอะไรมามันคันหมดเลยอ่ะคือรู้แล้วใครจะพูดอะไรก็รู้แล้วหมดเลยอ่ะ เวลาเราจัดอยู่ในกลุ่มประเภทพวกรู้แล้วเนี่ย เนื้อหาที่คนเขาพูดมันก็เลยมีความน่าสนใจลดลงไปจริงไม่จริง จริงไม่จริง มันเหมือนรู้แล้วอ่ะไอ้ตกลงฉันมานั่งทำอะไรวะเนี่ยพูดไปฟังในเรื่องสิ่งที่มันรู้แล้วอ่ะจริงไม่จริง นี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดอันหนึ่ง ปัญหาใหญ่ที่สุดคือไอ้พวกรู้แล้วนี่แหละ รู้แล้วทำไมไม่เป็น รู้แล้วทำไมยังไม่รวย รู้แล้วทำไมยังไม่ได้ นี่ต่างหากคือคำถามที่ต้องถาม ปัญหาของมวลมนุษยชาติทุกวันนี้คือรู้ไม่หมด แต่ทำไม่เป็นเข้าใจไหม ใช่ไหมครับรู้ไม่หมดแต่ทำไม่เป็น รู้ไปหมดไม่ต้องพูดเรื่องทำไม่เป็นหรอกคือไม่ได้เป็นแบบนั้นไงพอไม่เป็นแบบนั้นคุณได้แบบนั้นไหม ได้แบบนั้นไหม ทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนออกเสียงพร้อมกันบอกว่าความสำคัญ ไม่ได้อยู่ที่การรู้ แต่อยู่ที่การเป็น เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องพูดตามนะอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นแบบไหนคุณจะได้แบบนั้น โอเคไหมเราเป็นแบบไหนเราจะได้แบบนั้น ในโลกนี้เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ ฟังดูสะเทือนไหม ในโลกนี้เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการคุณไหนคุณลองพิจารณาสิ่งที่คุณต้องการออกมาสิ สิ่งที่คุณต้องการมันเยอะแยะมากมายแต่คุณจะไม่ได้มันหรอก ทำไม เพราะเขาไม่ให้ ง่ายนิดเดียวเห็นไหม เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควร แต่เราพูดตามครับเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควร